โอเค คราวนี้เราลองมาทำ animation กันบ้างนะครับ นะครับ เราก็นะฮะให้เรา ทำหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างไทม์ไลน์1อัน หน้าต่าง Dope Sheet แล้วก็หน้าต่าง Graph Editor นะครับ ทีนี้ก็ที่หน้าต่าง Dope Sheet ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้จาก Dope Sheet เป็น Action Editor นะครับ แล้วก็ Key นะครับ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เราก็กด New กด X ปิดไปก็ได้ แล้วก็ คีย์คำว่า jump ครับ อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมทำไว้ก่อนแล้วนะ อันนี้ ทีนี้เราก็ทำการเซตตั้งมันให้มันอยู่ในระดับที่อยู่บนพื้นอย่างนี้ครับ กด G กด Z แบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้งหางให้มัน แบบ เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ select ทั้งหมดนะครับ กด I แล้วก็ location and rotation นะครับ set keyframe ก็ไว้อย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราจะทำให้มันกระโดดก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะไปข้างหน้านะฮะ ทีนี้เราก็ อาจจะเริ่มที่เฟรมที่ 20 นะครับ อย่างนี้ เฟรมที่ 30 ดีกว่า มันจะได้มีเวลา anticipation มากหน่อย เราจะได้เลือกได้นะนี่ ทีนี้นะครับ เราก็ใช้ตัวแดงเนี่ยครับ ตัวนี้ ตัว move แล้วก็ทำการกด I นะครับ แล้วก็ เป็น location นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ เราให้มันพุ่งขึ้นนะครับ ก็คือแบบวึง วึงอย่างนี้นะครับ วึง ดึง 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 ประมาณนี้ ก็จะเอารอบแรกก่อน ดึง ประมาณ 50 กด I location ตรงกลางก็จะเป็นแบบมันพุ่งขึ้นไปแล้วนะครับ กด G กด Z นะครับ กด I location ก็จะเป็นแบบนี้ บึ้ง ทีนี้เราก็ ทำให้มันเป็น คล้ายๆ punching bouncing ball นะครับ อย่างนี้ อันนี้ก็สเกลไปอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ บึ้ง เห็นไหมครับ ก็จะบึ้ง แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับแบบดึง นะครับแล้วก็ ให้มีความกว้างยาวคล้ายๆกันนะประมาณ20เฟรมก็50ไป70กด I location นะครับ กด G กด Z นะครับอย่างนี้ กด I location นะครับแล้วก็ทำให้มันแบบ มีขนาดใกล้เคียงกันก็ได้นะครับ ปรับกราฟให้มันดูดีขึ้นนะครับเหมือนที่เราเรียนมานั่นเอง ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็ทีนี้ผมก็จะ ประมาณสัก5รอบนะครับ ถึงดึงอย่างนี้นะครับ ไปเฟรมที่70ไปเฟรมที่90นะครับกด I location เฟรมที่80ตรงกลางนะครับกด G กด Z นะครับอย่างนี้กด I location นะครับอย่างนี้ นี่ก็ scale แล้วก็กด S อย่างนี้1 2 3 5รอบนะฮะ90 110นะครับ กด I location ตรงกลางนะครับก็กด G กด Z กด I location ครับ เห็นไหมฮะเป็นอย่างนี้ทั้งหมด อันที่5รอบที่5ก็จะเป็น30ไหม30กด I location นะครับแล้วก็ กด G กด Z ขึ้นไปครับกด I location นะครับ อันนี้ก็ปรับที่กราฟก็ได้นะครับ ให้เท่ากันให้คล้ายๆกัน ไม่จำเป็นต้องเท่ากันก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราว่าจะ create มายังไงนะครับ ปรับเสร็จแล้วอันนี้คือ ตัวการเคลื่อนที่อยู่กับที่นะครับอย่างนี้ คล้ายๆมันก็คือ bouncing ball อย่างเดียวอย่าง มันก็คือ bouncing ball เดียวกันเลยเห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บทีนี้เราทำให้เกิดการเป็น stretch and squash นะครับ ก็อันนี้นะครับ อันนี้ นี่เราก็ทำให้มันเป็น stretch and squash นะครับ ทีนี้เราก็ดูว่ามันเริ่มที่เฟรมที่เท่าไหร่ เฟรมที่ 30 มั้ง นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันต้อง มีความเป็น anticipation ครับ ใช้ stretch เป็น anticipation วึม นะครับ ก็แบบวึม อย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกด I ไปเลยก่อนเลยครับ location ตัวนี้เป็น location อย่างเดียวนะ เป็น location อย่างเดียว ถึงตรงนี้ก็จะแบบ วึม เห็นนะ ถึง ผมจะเริ่มที่เฟรมที่ 5 นะครับ กด I location นะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะเริ่ม ตัวนี้ก็จะเริ่ม ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องใช้ดุลพินิจด้วยนะครับ ตาม time and spacing ของเรา ฉะนั้นเราก็ทำการกด G กด Z นะครับ ลงมาให้มัน stretch ลงไป กด I แล้วก็ location ครับ อย่างนี้ ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะเป็น anticipation ที่ มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตกำลังเตรียมกระโดดใช่ไหม มันก็จะต้องมีความ ตัวนี้มันเหมือนกับว่ามันจะบังคับตัวลงใช่ไหม เราก็ทำให้มัน สตาร์ทเร็วหน่อยอย่างนี้ อย่างนี้ ฉะนั้นตัวนี้ผมก็จะทำให้กราฟมัน เป็นแบบนี้นะครับ คือตรงนี้จะเร็วแล้วก็ตรงนี้จะช้าอย่างนี้ เห็นไหมครับ อย่างนี้ อันนี้ก็อาจจะ ระยะเวลาสั้นระยะเวลายาวไปหน่อย ผมก็อาจจะแบบย่นเข้าไปอีกนิด เพื่อดูว่า มันยังไงนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม มันก็จะดูมีความกดดันแล้วก็พุ่งขึ้นนะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ อย่างเงี้ยครับ พอพุ่งขึ้นปั๊บ ไปตรงนี้ปั๊บ เห็นไหมครับ พอกำลังพุ่งขึ้นตรงนี้นะครับ เฟรมสัก 2 เฟรมข้างบนเนี่ยนะครับ เราก็ stretch แล้วก็ squash ขึ้นนะครับ อย่างนี้ เหมือนกำลังพุ่งนำนะครับ กด I location นะครับ อย่างนี้ เห็นไหมครับ พอถึงตรงนี้ครับพอถึงตรงพอมันเริ่มกำลังจะ เราดูที่กราฟของตัว นี้ก็ได้ครับ ตรงนี้ประมาณบริเวณนี้มันกำลังจะเริ่มลดความเร็วนะครับแล้วก็ ไอตัวนี้ครับตัว stretch square ตัวนี้ก็ทำการกด I location นะครับ มันค่อยๆกลับมาที่เดิมนั่นเองนะ ลองดูที่เฟรมตรงนี้ก็ได้ครับอย่างนี้ ก็ทำการกด alternate G นะครับกด I location ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับมันก็จะมีลักษณะ ปุ่ม อย่างนี้นะครับทีนี้เรามาดูตอนลงนะครับเรามาดูตอนลง ตอนลงก็จะเป็นแบบนี้ครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็จะกด I location นะครับเอาไว้เพื่อที่เวลาลงก็จะเกิดความ stretch อย่างนี้กด G กด Z นะครับ ประมาณเฟรมหนึ่งนะ กด I location อย่างนี้ อย่างนี้ไหมครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับทีนี้ ไอตรงเฟรมตรงนี้นะครับ ให้มันห่างประมาณ2เฟรม เพื่อที่จะให้ มีลักษณะเหมือนกับเท้าเนี่ย snap พื้นแล้วพยายามกระโดดขึ้นไปอีกทีหนึ่งครับสิ่งมีชีวิตจะเหมือนกับว่ามันจะ delay การกระโดดระหว่าง step ปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ยระหว่างกันอะ ประมาณ2เฟรมนิดนึงนะครับอย่างนี้พอลงปั๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะทำการ copy shift D เฟรมออกมาอย่างเงี้ย ประมาณ2เฟรมห่างกันตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ทำอย่างนี้ไปทุกอันนะครับ นี่ก็ Shift D ครับห่างกัน2เฟรม1 2ครับ Shift D 2เฟรมเหมือนกันอย่างนี้ครับ ก็เป็น1 2 Shift D 2เฟรม Copy ครับ นี่ครับ Shift D 2เฟรม 1 2อย่างนี้ครับแล้วก็ นี้ไปเรื่อยๆครับ 2-3 เฟรมแล้วแต่เรานะครับเขาเรียกว่าประมาณคล้ายๆรสนิยมแต่อย่าพึ่งข้ามขั้นนะ เราต้องฝึกจนชำนาญก่อนนะครับอย่างนี้ มันจะกระตุกตรงนี้นิดหน่อยครับเพราะว่าจริงๆเป็นอย่างนี้แหละครับ ปึ๊บ ปึ๊ก กึกมันจะกึกหน่อยๆนะเพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูนะครับก็คือเวลา squash ลงตรงนี้นะครับ เวลา stretch ลงมา มันก็จะได้มีเวลา stretch ลงมาหน่อยหนึ่งอย่างนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ให้มันชัดเจนหน่อยก็ได้ครับให้มัน นี่ไปครับก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้อันนี้ก็จะ ตัวนี้ก็ alternate G ครับ เอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่นะ สักตรงนี้ก็ได้แล้วก็ตรงนี้ก็ เดี๋ยวนะผมโทษทีผมงงเฟรม ปุ๊บลงมา ปุ๊บตึ๊ดตึ๊ดโอเค มันเป็นเฟรมของตรงนี้นะนี่ อ๋อโอเคผมเข้าใจผิดไอ้ตรงนี้ต่างหากนี่มันเป็นแบบนี้2 step นะโอเคทีนี้ต่อมาตรงนี้นะครับ ก็จะ stretch ลงครับ กด I location ครับแบบนี้ ปุ๊บอย่างนี้ครับมันจะโดนแรงโดนแรงกระทำนะ ทีนี้ก็ตรงนี้ก็จะพุ่งขึ้นครับอย่างนี้ กด I location ครับมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เหมือนกับมันจะดีเลย์รั้งๆยึงๆอยู่อย่างเงี้ยครับเหมือนกับสิ่งมีชีวิตกำลังกระโดดนะครับ วึบเห็นไหมครับแบบนี้ นะฮะ ไอ้ตัวนี้มันเป็นการขึ้นลงใช่ไหมเราถ้าเรา select พร้อมกันอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บอย่างนี้อันนี้ก็ยังพาขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วเป็นอย่างนี้ไปตลอดนะครับก็ อาจจะ copy ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ แต่เราขาดตรงนี้ครับก็คือขึ้นไปปั๊บ พอถึงกลาง curve ตรงนี้นะครับ มันก็จะหดตัวลงใช่ไหมกลับมาที่เดิมใช่ไหมแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไหม อ๋อส่วนอันนี้ผมทำผิดนะครับโทษทีนะฮะ ขยับกลับนะครับ มีแต่กราฟข้างล่างเท่านั้นนะครับที่จะ เป็นแบบนี้นะครับ ค่อยๆทำนะครับอย่ารีบ โอเคเรียบร้อยนะครับเมื่อกี้มันแปลกๆไหม ฟึมฟึม นี่ตรงนี้ข้างบน ให้เท่ากันให้หมดก็ได้นะครับ โอเคทีนี้กลับมาที่เดิมที่กำลังจะบอกนะก็คือ ตรงนี้นะครับก็คือพอมันพุ่งขึ้นไปแล้วมันใกล้จะถึงจุดที่มันหยุดกลางอากาศแบบนี้นะครับ ไอ้นี่มันจะต้อง ไอ้ ตรงช่องตรงนี้มันทำได้นะมันทำเอาไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ประมาณตรง ไอ้ curve ไอ้จัมที่2ที่3 4 5เนี่ยยังไม่ทำนะครับก็ เราดูว่าอย่างที่บอกก็คือเราอยู่ตรงบริเวณที่มันกำลังจะโค้ง ป้านตรงนี้ครับ ก็มันจะค่อยๆแล้วก็กด I นะครับ location นะ พอถึงจุดโค้งสุดก็ โค้งสุดของมันก็อยู่ตรงนี้นะฮะ รู้สึกตัว move มัน เราลบ อันอื่นไปก็ได้นะครับเพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว ให้มันเหลือแต่ y ทีนี้ตรงนี้ก็ alternate G ครับ กด I location อย่างนี้ เห็นไหมครับมันก็จะดู ยุบยุบ ฟึมฟึมอย่างนี้นะครับ ทำไปอย่างนี้นะครับเหมือนทุกอัน ยวบ อันนี้เราลบไปก็ได้ ยวบ แล้วก็ค่อย copy เราก็ดูว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ดูว่ามันตรงกันกับกราฟกับ keyframe ตรงไหนกัน อันนี้ นี่ มันเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ copy มันมา อย่างนี้ Shift D อะ copy มา วุบ วุบ วุบอย่างนี้ ตรงนี้ติดพื้นนะครับกด Shift D ฮะ ปึ๊บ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  ยุบ โอเคนะครับเสร็จแล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้ก็ เป็นจุดสุดท้ายก็คือเป็น overshoot หรือfollow through นะครับก็ ลงมาตรงนี้ กด I location ตรงนี้ปุ๊บ อันนี้จะเล่น time and spacing นิดนึง กด G กด alternate G กด I location มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ อันนี้อาจจะเร็วหน่อย เห็นไหมครับ นี่แล้วก็ไปดูกราฟตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็ให้มัน delay ให้มันไม่ใช่ delay ให้มัน เป็น linear นะครับ ตัวนี้ก็ เร็วหน่อยครับอย่างนี้ นี่ก็จะเล่นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นะครับ ทีนี้ animation ที่เราได้ก็จะเป็นแบบนี้ วึบ อิช อิช อิชเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคก็ เป็นวิดีโอตัว แรกนะครับที่เราจะลองทำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกับวิดีโอตัวที่2นะครับก็ จะแยก การทำให้นะครับจะได้เข้าใจลำดับงานนะครับ